ครับพามาส่องตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันบ้างนะครับ ซึ่งมุมมองของผู้ประกอบการอย่างทาง ดีดี Property เองก็มองว่าตลาดนะครับน่าจะเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวตามภาพของเศรษฐกิจนะครับ โดยคุณกมลพัฒน์แสวงกิจนะครับผู้จัดการใหญ่ประจำประเทศไทยของทาง ดีดี Property นะครับก็พูดถึงภาพรวมนะครับตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับต้องยอมรับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังคงได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า มันก็ส่งผลนะต่อเรื่องของกำลังซื้อของผู้บริโภคด้วยนะครับทำให้ภาพรวมตลาดเองก็อาจจะไม่ได้มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดมากนักนะครับทั้งนี้เองครับมองว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยคาดเห็นการฟื้นตัวของตลาดอสังหาริมทรัพย์เริ่มเห็นสัญญาณบวกนะครับในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำลังซื้อเริ่มกลับขึ้นมาแล้ว แล้วก็คาดว่าเรื่องของระดับราคาเนี่ยอาจจะยังไม่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากนะครับโดยปัจจัยสำคัญนะครับที่ต้องจับตามคือความคืบหน้าเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดรวมไปถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมาตรการทางด้านอสังหาริมทรัพย์จากภาครัฐด้วย ตรงนี้เองนะครับก็จะส่งผลต่อกำลังซื้อโดยตรงนะครับเพราะต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาก็มีมาตรการช่วยเหลือจากทางแบงก์ชาติออกมานะครับเรื่องของการปลดล็อก แอล ที วี ขณะที่ล่าสุดเลยนะครับก็อีกหนึ่งของขวัญปีใหม่
ค่ะ
จากกระทรวงการคลังนะครับในการต่ออายุการลดค่าธรรมเนียมการโอนการจดจำนองนะครับออกไปอีกหนึ่งปีจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็น่าจะเป็นหนึ่งปัจจัยบวกให้กับตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ค่ะ